Yeah, welcome to Nepal.
Welcome to Nepal. But it's my first time. เข้าไปครับ โอ้น่ารักมาก This from
Made with Happy Dashain.
จตุรัสหนึ่งที่มีวัดขนาดใหญ่มากๆนะ อันนี้คือออมเลนมาซาร่านะ ชอบตรงที่แบบมีต้นส้มโอนี่แหละครับ เป็นทั้งตลาด เป็นทั้ง square เป็นทั้ง palace เป็นทั้งวัดนะครับ ปิดหมดเลยดูดิ ปิดหมดเลยครับ ปิดหมดเลย ปิดหมดเลย ปิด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 
Name Shankar, Shankar
สังกา
Thakur.
โอ้โอ้
เครื่องลง ขอบคุณค่ะ
โอ้ ตื่นเต้นมากนะ ถึงสนามบินตรีภูวันแล้วครับ ตอนนี้เป็น terminal นะฮะ ก็ต้อนรับด้วย Buddha เลยนะฮะ The birth เอ่อ Nepal the birthplace of Lord Buddha Oh my god อากาศเย็นใช้ได้เลย ผมก็ใส่เสื้อตัวเดียว เป็นสนามบินที่มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ก็อากาศเย็นมากนะ ผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลย แถววีซ่าไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เลยนะครับ ทำมาจากกรุงเทพดีกว่านะ เก่งมาก ผมมีนางฟ้าให้รอให้บริการนะครับ ก็รับเงินหลายสกุลนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือจัดไปแล้วครับผม สามสิบ วันกับเนปาลคิวเยอะมาก ไปแล้วครับพี่ <laughs> ไปครับไปเลยครับ เอ็นดูมากเลยอะ คือรอต่อแถวจ่ายเงินแบบนานมาก แล้วก็คือกระเป๋าเนี่ย แบบกระเด็นออกมาจากสายพานเรียบร้อยครับ นี่คือกระเป๋าผมสีส้ม จัดไปครับ เอ็น ที ซี อันนี้ก็คือคุณเตชแนะนำก็จองมาได้ซื้อซิมการ์ด แล้วก็จ่ายค่าวีซ่าไป สามสิบ วันนะครับ ก็ ดูสนามบินคือ โอ้มินิมอลดีมากเลย
Oxman Gurung.
North Moon Room.
Yes.
Yeah, this is Nick. Yeah, nice to see you.
Thank you. See you.
<laughs> บัสเวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> Thank you, thank you. This one the welcome.
Yeah, welcome to Nepal.
Welcome to Nepal.
Nice to meet you.
Wow, thank you.
Yeah, we take one picture.
ขึ้นรถแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่โรงแรมย่านปาทานนะครับผม โอเค ก็ ใกล้สนามบินนะ แต่ว่าก็ต้องพรุ่งนี้ก็ต้องย้ายไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับแบบน่ารักมาก ไปที่โรงแรมนะครับ ก็เริ่มเห็นศิลปะแล้ว ผลไม้คุณนิกมาแล้วนะครับ Is my hotel is near here?
I think so.
อ่าฮะ เริ่มเห็นผู้คนแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่โรงแรมนะครับ ก็อยู่ในย่านอ่า this this is Patan Lalitpur, right?
Yeah, Sundara.
โอเค โอเค นี่คือชาวบ้านของเรากำลังเดินเข้าไปนะครับ รถเข้ามาไม่ได้เนาะ
We don't have to reach Sundara, but this is Sanghol.
นะ
At the midway to
Here? อ๋อ Boutique Heritage Home. Oh, now it's renovating here.
โอ้ลึกลับดีมากเลย เดินมาคงไม่เป็นนะ โอเคครับ น้องกำลังพาไป โอ้ Oh my god
It's your first time visit to Nepal, sir?
Yes, for sure. This is my first time.
Oh,
I'm so excited.
I hope you enjoy your days in Nepal, sir.
Yeah.
Very beautiful place.
โอเคครับ มาพร้อมกับโพเมโลครับอยู่หน้าโรงแรม โอ้ยเท่มาก ว้าว ดูดิครับ มาแล้วครับผมตอนนี้ก็เข้ามาด้านในนะครับ นี่เป็นออฟฟิศ <laughs> Alright, thank you, sir.
So your passport, sir.
<laughs>
And the room is ready too. So may I take you to your room?
All done, everything finished.
Yes, so
Oh, already check in. ขอบคุณ มากเร็วมากเลยทุกคนครับวันนี้จะพาไปทัวร์ขึ้นข้างบนนะครับผม
and this is the old.
เป็นบ้านที่แบบมี ceiling แบบนะฮะไม่สูงมากนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับน้องก็บอกว่าอ๋อเนื่องจากว่าคนเนปาลเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ตัวสูงอะไรมากเนาะก็เลยไม่จำเป็นต้องทำ ceiling สูงนะครับตอนนี้หัวผมชนแล้วนะ นี่คือห้องผมนะครับ ไม่มี number นะ เข้าไปครับ โอ้น่ารักมาก ห้องน้ำนะครับผม โอเค เตียงนอนตรงนี้ครับ ก็คือสังเกตดู ceiling มือผมอยู่เนี่ย โอเค มีทุกอย่างพร้อมมาก ๆ ครับวันนี้ครับ เอาไปดูดิ เป็นไงบ้าง โอเค นี่คือข้างนอก ติดกับบ้านคนอื่นนะครับ What tika made from? Made from?
This is made with
Wow, it's my first time.
to have a prosperous life ahead.
It's very cold.
Yeah.
<laughs> อือฮึมาแล้วครับ นี่คือเป็นการต้อนรับ
Happy Dashain.
เอ๊ so thank you. It's warm welcome.
धन्यवाद।
ธัญวัฒน์
Happy Dashain.
Same to you. Bye.
นี่คือทิก้าหล่นใส่มือพอดีครับ บันโด help me
Yeah.
<laughs> save my life
<laughs> Yeah.
for one thousand rupee. มาในสวนของเขาแล้วปะมีต้นส้มโออยู่หน้าบ้านด้วยนะครับ อันนี้เป็นตึกเก่านะครับ อายุราวๆร้อยห้าสิบ ปีแล้วจากที่บาดุกเล่าให้ฟังเนาะคือเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีความเป็น ceiling แบบไม่สูงเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าสวนนะครับผม ทุกที่ก็จะมีแบบเป็นพุทธรูปรวมถึงแบบนะฮะพระต่างฮินดูนะ สวยมากเลยอะโอ้สวยงามมากเลยครับแล้วงามของท้องถิ่น ว้าว <laughs> This is the chain the chain Festival, right? เหมือนเราเข้ามาจตุรัสหนึ่งที่มีวัดขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้ผมกำลังมาที่จตุรัสนะ ผมไม่ได้หัวแตกนะทุกคน อันนี้คือทาติกทิก้าเนาะ ก็ทางโรงแรมเนี่ยคือคุณเดวีได้ป้ายไว้ให้เนาะยิ่งใหญ่มากครับทุกคน นี่คือเสียงนะครับตีระฆัง โอ้โหว่ามาจากไหนมาจากนี้นี่เองครับมีคนต่อคิวตีเยอะมาก จริงนะครับว่าเนี่ยคือเหมือนเป็นแบบ งานที่แบบหนุ่มสาวมาเจอกันนะครับผมเจอแต่วัยรุ่นนะ เจอแต่วัยรุ่นจริงๆครับ กลางวันเราจะมาดูนะครับวันนี้ก็แค่มา survey ก่อน นี่มันเป็นจตุรัสที่แบบวัยรุ่นมาเจอกันนะครับมาออกเดทกันนะมาดู หนุ่มสาวกันมันสนุกมากเลยอ่ะนี่ครับป้าขายออกแล้วนะครับตอนนี้ บอกแล้วมันเป็นที่ของหนุ่มสาวจริงๆครับมันยิ่งกว่าเวียนเทียนที่บ้านกูอีกนะ เอาละครับขึ้นไปขี่ช้างแล้วนะครับเด็กน้อยไอติมขายดีมากครับทุกคนดูเลยครับร้านแบบนี้ขายดีมากเลย นี่งงมากครับว่าพวกเขามายืนทำอะไรกันนะครับ ในอารามนี้นะฮะ ก็คือเหมือนมี ceremony บางอย่างนะครับในห้องนี้มีคนสนใจนะครับเยอะมากตำรวจครับกับอาวุธครบมือของเขาเหมือนแบบมาควบคุมฝูงชนครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ ชัดเจนครับหนุมานครับผม คือดีมากครับมีตำรวจดูแลตลอดเลยสรุปผลประกอบการวันนี้ครับก็ออกไปหาอะไรกิน ไม่มีร้านไหนเปิดเลย ก็ต้องมายืมถ้วยเล็กๆครับแล้วก็ หักมาม่าครึ่งหนึ่งกินเป็นมาม่าช้างน้อยเลยครับ Morning ต้องตื่นแล้วครับผมได้เวลา ตื่นไปทานข้าวนะครับผม โอ้ดูวิวด้านนอก สวยงามมากครับหรือว่าอยู่ museum ไปแล้ว อย่างที่บอกครับว่า ceiling เนี่ยคือแบบดีมากๆก็จะมีไม้ไม้อยู่เห็น ให้ระวังนะครับ นี่ลงมาแล้วชั้นหนึ่งครับผม โอเค นี่คือเป็นห้องโถงสวยงามมาก มีต้นส้มโออยู่หน้าบ้านนะครับ Morning นะมา Breakfast ปิดสิบโมง โชคดีไป นี่ครับเข้ามาแล้วโซน breakfast นี่เป็นโซนที่เป็น indoor นะฮะ ส่วนที่มาอีกปุ๊บขยับมาจะเป็นโซน garden ก็มีแบบคุณลุงป้าน่าจะมาจากอินเดียทุกคน enjoy มากครับก็เป็นแบบเหมือน Marigold Hotel จริงๆนะเนี่ยชอบตรงที่แบบมีต้นส้มโอเนี่ยแหละครับ Marigold Hotel ของจริงนะครับ สวยงามมากครับสวนส้มโอจากนี่มาสู่ตรงนี้นะครับ อยากห่อกลับไปกินตอนเย็นมากเลยเมื่อกี้แบบน่ารักมากครับผมก็ <laughs> แบบว่าอยากได้อันเนี้ยแบบ pomelo เนี่ยไปกินตอนเย็นอะอะไรเงี้ยเออขอได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขอซื้อแล้วต้องบอกว่าไม่เป็นไร นะครับน้องว่าคือจัดเลยนี่น้องคนนี้ ท้องฟ้าที่กาฐมาณฑุใสใสมากๆเลยครับเคลียร์มากๆเลยมาครบเลยผลไม้ออมเล็ตมาซาล่าขนมปังแล้วก็ชามะนาวร้อนแล้วก็ curd นะครับ อันนี้คือ curd โยเกิร์ตนะลองดู อืม มีเครื่องเทศแบบเยอะมาก อันนี้คือออมเล็ตมาซาล่านะ <laughs> ทำทุกอย่างจริงนะเนี่ยเออ Enjoy เวอร์ครับตอนนี้เราจะออกไปเดินเล่นข้างนอกนะครับ ตรง Durbar Square นะครับ ที่ไปเมื่อคืนนี้แต่ว่าไม่รู้มันคืออะไร โอ้ for business right ออกมาตรงช่องนี้ก็จะเจอ เป็นแบบเอ่อเหมือนเหมือน shrine นะ เป็นแบบที่สักการะบางอย่างนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมนี่คือแบบเนปาลบวกทิเบตเนาะมีตัวอักษรสันสกฤตเริ่มต้นครับ photo walk นะฮะ มีการแบบประดับประดานะฮะ decorate ช่วงเทศกาล Dashain นะครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะเดินไปทุกๆแบบ สิบยี่สิบ เมตรเนี่ยจะเจอสตูป้านะครับ เอ๊น่ารักมากนะครับผมคุณลุงตึกแบบนะฮะก็มีความเก่าแก่มากครับที่ปาทานเรียกได้ว่าเรียบร้อยครับ ลูกอยากได้ คุณลุงคุณป้าน่าจะกลับจาก Durbar Square ไปไหว้พระนะครับนี่คือความวุ่นวายของถนน Durbar Square ปาทานดอกมาริโกครับผมสำหรับไปไหว้สักการะความวุ่นวายนี้นะครับ ผมจะขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ทุกคนตรงนู้นนะย่านค้าเก่าแก่นะครับ ย่าน Durbar Square นะครับ Durbar Square ครับถึงแล้วนะครับผมนี่มาลูกค้ามาแล้วนะครับ โอ้เป็นทั้งตลาดเป็นทั้ง square เป็นทั้ง palace เป็นทั้งวัดนะครับ ดูดิครับ นี่ดูความจอแจครับของตรงนี้ ฝั่งนี้ก็มีการวางขายพับเสื้อผ้านะครับ เรียบร้อยครับ ผู้ปกครอง we ordering again ซื้อใหม่ครับโอ้ใช้เท้าแบบล้วนๆเลยครับ เส้นนี้มันกำลังก่อสร้างนะครับผมเป็นลูกรังเลยนะตรงนี้กำลังก่อสร้างเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับทุกคน ว้าว นี่ barber นะครับ มีวิทยุคู่ใจนะครับร้านตัดผม HeadMassage what five hundred right five hundred rupee HeadMassage and shoulder โอเค ขายกลองนะฮะพี่ขายกลอง ตอนนี้คือความชิบหายของผมก็คือครับ ร้านแลกเงินเนี่ย ที่มีแห่งเดียวในย่านปาทานนะครับ ก็คือปิดหมดเลยดูดิปิดหมดเลยครับปิดหมดเลยปิดหมดเลยปิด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 นี่คือเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มากทุกคน ผมว่าทำการบ้านมาดีมาก คุณลุงพามาครับ alright inside the the bar โอเคเรียบร้อยครับกำลังจะไปครับ ขอให้มีคุณลุงร้านขายยาไปแล้วครับ ลุงมาแนะนำนะครับก็ต้อง follow ตามกฎหมายนะครับทุกคนนี่คือ rate ของวันนี้นะครับในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับผมเงินทั้งหมดประมาณหนึ่งแสนรูปีนะครับ รอดแล้ววันนี้ ครับคุณลุงก็มีวิสัยทัศน์มากนะว่า ถ้าไม่เปิดเนี่ย คนก็จะไม่มีแบบใครมาซื้อของเนาะในแบบในเมืองได้อะไรเงี้ยเออวิสัยทัศน์ดีมาก เพื่อการจัดการที่ง่ายขึ้นผมก็เลยขอกระดาษแบบแพ็คนะฮะว่าเป็นเงินก้อนไหนนะเจ้าของร้านเอ่อวาซาปาซ่านะคุณลุงคนนี้ คือแบบน่ารักมาก ผมจะมา <laughs> ขอบคุณแกนะครับผม Alright Alright sir thank you <laughs> I'm very done thank you thank you <laughs> ขอบคุณครับครับผมได้เวลากลับไปเช็คเอาท์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะออกมาเดินเล่นที่พาเลสอีกนิดหน่อย ตอนนี้ผมก็แบบโล่งใจขึ้นเยอะเลยครับว่าแบบได้เงินแลกเงินมาแล้ว เป็นเงินที่ไว้สำหรับการใช้ส่วนตัวแล้วก็เป็นทิปนะครับสำหรับ บี บี ซี ติดเทปไว้ที่กำแพงบ้านเลยนะครับละแวกโรงแรมครับ ก็มีแบบต้นไม้แล้วมีเหมือนมีต้นหว้าครับนกเต็มไปหมดเลย ความเซ็งก็คือว่าแบบมันก็อยู่แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วอะไปก่อนนะห้องนี้เดี๋ยวไม่มาใหม่สวยมากครับพาสพาสกับคุณลุงนะครับผม
Festival in our country, yeah.
ได้ครับ พาสพาสนะครับ
It's called Dashain, yeah.
พาสพาสผมเคยกินครั้งหนึ่งตอนที่อินเดียครับแบบเป็นแบบเป็นเหมือนหมากฝรั่งเนาะแต่ว่ากินให้แบบสดชื่นแหละหลังอาหารนะฮะห้ารูปี Nepalese rupee นะครับดูครับนี่คือ merchandise นะฮะนี่คือรถรับส่งนะครับริกชอแบบเหมารวมนะมุมีมุมีเท่าพระเท่าคูดลองเข้าไปดูครับโอ้เป็นย่านเก่านะครับ ตลาดเก่าจะมีตลาดสดเลยครับตรงนี้ตลาดนี่คือมีแบบชีวิตชีวามากเลยนะครับ ผู้คนใหญ่มากครับ Golden Gate นี่คือแบบติด top สิบ ของ Lonely Planet นะครับนี่ครับ เด็กๆคือ มารอเล่นกันเยอะเลยครับเนี่ยโอ้แม่เฒ่าครับแบบน่ารักมากเลยครับเนี่ย popular มากเลยนะที่เนี่ยรอบๆเมืองก็จะแบบมีแผงแบบนี้ครับก็น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะคือบ้านคนนะครับที่ติดกับวังนี่คือเป็นวัดกฤษณะ Temple นะครับโอ้ตั้งแต่มาเนปาลเพิ่งจะเห็นธงมนต์ครับเอ่อตอนแรกผมว่าจะมา
Look like my age, no, that's why.
อ๋อผมว่าจะมาแบบนวดกับลุงนะครับลุงกำลังรักษาแบบคุณแม่ของน้องอยู่ ว่าแบบเอ่อเท้าแบบเอ่อตก <laughs> เอ่อลื่นห้องน้ำห้องน้ำนะครับผมก็รักษา herb ของเนปาลีนะครับผมอาโอเคน่ารักมาก <laughs> Get well soon get well soon <laughs> Can I take your video? Yeah, okay. She's very nice. โอเคเอาละครับผม นวดศีรษะนวดหัวนะครับ <laughs> Hello, what your name, sir?
Yeah.
What your name? Name name?
Name Shankar, Shankar
สังกา
Thakur.
ทากุลอ๋อสังกาทากุลโอเค
Shankar Thakur.
มาแล้วครับผมเราจะลองนวดศีรษะนะครับ โอเค ก็คือเมื่อกี้เพิ่งแบบนวดเท้าไปก็คือมานวดหัวผมต่อ โอ้ take a glass take the glass โอเค continue โอเค มาแล้วครับผม โอ้ you good hand good hand good hand นี่คือสับหัวนะครับ หัวล่างหางนะ จัดคอสั้นนะครับห้านาที สบาย Relax very relax เลย ก็คือเอ่อมือเพิ่งจับ เท้าของป้ามาเมื่อกี้ก็คือ
Mm.
นวดผมต่อเลย โอ้ โอ้เสียวครับเสียวเสียว สั่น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  สุดยอด นี่คือนวดหัวเท้าด้วยครับทุกคน โอ้ โอ้ไล่คือแบบเป็นตามคิวครับไม่มีเส้นบางอย่าง โอ้โหนวดมาเลย โอ้น่ารักมากครับ โอ้ ผมไม่รู้คอร์สจริงเท่าไหร่เพราะว่าลุงลุงบอกห้าร้อยคือ fix อ่า fix cost นะแต่ว่าวันนี้ผมมีเวลาสั้นๆครับลอง ลองเสนอลุงไปที่แบบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบรูปี โอเค โอ้ โอ้ โอ้ลั่น
Medicine, medicine.
Amazing
Mm.
โอ้ โอ้หักแล้วครับหักแล้วครับตอนนี้ โอ้ my god โอ้ Namaste. You very good. You very good. Yeah. I like your your song. Your radio.
Radio.
This one.
Narayan.
Shiva. Narai Narai.
Narayan.
Oh, this one Narai. Narai.
Narayan.
Narayana. And this one. Your father.
Your father.
Your father?
Your father is
You. โอ้เนี่ยครับ รูปนะครับผม น่ารักมากครับ Thank you ทากุล
Yeah. Welcome.
Thank you, thank you. บ๊ายบาย เรียบร้อยครับ ผมก็ตัดผมร้านคุณลุงแบบเอ่อถากูลนะถากูลก็ไม่ไม่ตัดผมนี่ <laughs> มานวดมานวด ตอนนี้คือผ่องเลยครับมาครับเปิดบ้านนี่ครับเป็นบ้านนะฮะสี่ชั้นไม้บวกกับอิฐปูน คือแบบน่ารักมาก คือผมแบบจะขอซื้อนะฮะแบบว่าแต่ว่านี่คือไม่ไม่ขาย เดี๋ยวปอกให้เลย นี่หนึ่งลูกผมติปไปเลยครับเนี่ยผมก็drop กระเป๋าไว้เนาะออกไปเดินเที่ยวเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ย่านทาเมลเนาะ Nikesh Nikesh thank you for helping me. Yeah.
Have a safe travel, sir.
Wow, this pomelo.
Can have it, sir.
So thank you. Yeah. And
So you can just keep it in.
it's okay. Yeah. And say goodbye. Uh, yes, yourself. Devi, Devi. Yeah. And yeah.
Okay, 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 sir.
Bye.
Bye.
See you.
See you.
See you. ก็ถึงเวลาที่ต้องลากันนะเมื่อกี้ก็แบบโอ้มองกันสุดสายตาว่ามันแบบน้องเขาช่วยเหลือดีมากไงอันนี้ผมก็ต้องไปต่อละไปที่ฮิมาลายันกานะครับ ย่านทาเมลก็ได้มาหนึ่งถุงนะครับส้มโอจากน้อง Boutique Heritage Hotel นะครับ Home ดิ ไปแล้วครับ